เราจะมาต่อจากที่เราเมื่อกี้นะจ๊ะที่ทำปุ้ยหมักไว้ให้ที่ป้าอ้อยให้ดูนะ แล้วนี่คือวัสดุเหลือใช้อีกหนึ่งอย่างคือลังโฟมลุงไปข้อมาให้ป้าอ้อยเนี่ยไม่ได้ใช้เพื่อนๆก็เอามาเจาะรูเห็นไหมเจาะรูแบบนี้แหละ รูประมาณนี้ จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะจ๊ะเนี่ยป้าอ้อยก็เจาะแต่ป้าอ้อยเพิ่งจะทำแต่ก็เจาะรูเท่าหัวนิ้วโป้งมือเลยจ้ะเพื่อนๆนี่นะ มาวางไว้มีเพื่อนๆถามป้าอ้อยว่า ป้าอ้อยดินในกระสอบดีจังเลยป้าอ้อยใช้ดินอะไรใช้ไส้อะไรเนี่ยเดี๋ยววันนี้ป้าอ้อยก็จะมาทำให้เพื่อนๆดูอีก ซึ่งป้าอ้อยก็ไม่ได้มีดินอะไรหรอกนะจ๊ะเพื่อนๆก็คือจะใช้จากวัสดุเหลือใช้ตามบ้านเรานี่แหละที่มีเลยเพื่อนๆนะนี่นะชั้นแรกเพื่อนๆถ้าใครที่จะปลูกในกระสอบก็คือ5กระสอบมาแล้วก็พับมุมตูดกระสอบนะพับเข้าไปเพื่อนๆเพื่อให้มันกลมๆอ่ะแล้วกระสอบก็พับครึ่งลงมาให้มันได้ครึ่งหนึ่งเพราะว่ามันถ้าเกิดเป็นชั้นเดียวบางอย่างบางกระสอบมันเปื่อยถ้าเป็นกระสอบหน้าๆกระสอบกระซ่านมันก็จะไม่เปื่อยใช่ไหมจ๊ะเพื่อนๆเราก็พับครึ่งหนึ่งพอกระสอบมันลูกยาวใช่ไหมพอได้แบบนั้นแล้วจะชั้นแรกก็คือไส้นี่ใบไม้อึ๊บใบไม้ตายไอ้นี้เรา นี่ใบไม้ประมาณนี้เห็นป่ะเพื่อนๆนี่ป้าอ้อยก็ใส่เลยใบไม้เราเน้นใบไม้เยอะๆนะจ๊ะเพื่อนๆใส่เพื่อ หนึ่งกระแป้งสองกระแป้งสามกระแป้งก็ใส่ไป นะจ๊ะเพื่อนๆ ใส่ใบไม้ไปนะแล้วทีเนี้ยป้าอ้อยอะ <laughs> ประเด็นก็ไม่ได้กวาดเยอะไอ้กองปุ้ยขี้มงขี้มัก ที่มักไว้เมื่อเช้านะเพื่อนๆเห็นไหม นั่นแหละที่เพื่อนๆป้าอ้อยให้ดูเมื่อกี้เนี่ยมันมีใบไผ่อยู่ใส่ไปอีก เนี่ยใส่ไปอย่างนี้เลยเพื่อนๆนี่ พอใส่ไปเพื่อนๆก็เกลี่ยเพื่อนๆนี่เกลี่ยให้ได้นี่เห็นไหมเนี่ยมันเกินครึ่งเกินค้อนเลยนี่เพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยเกินครึ่งเกินค้อน ไม้ผุไม้อะไรก็ช่างมันนี่เห็นปะเพื่อนๆเกินครึ่งเกินค้อนเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสนะจ๊ะ ดินถ้าว่าเพื่อนๆคูดเอาตามหน้าดินตามบ้านก็ได้นะเพื่อนๆตามหน้าบ้านเพื่อนๆอะไรเลยก็ได้นะไม่เป็นไรพอ ป้าอ้อยก็ลืม เตรียมไปทุกอย่างแต่ลืมนี่แล้วก็มาใช้เนี่ยขี้แพะที่ป้าอ้อยตากแดดวันนั้นขี้แพะนี้คือขี้แพะมากแล้วนะเพื่อนๆใส่ไปไม่ต้องเยอะนะเพื่อนๆกะว่าใส่ให้มันทั่วนี่พอ นี่ เราจะไม่เน้นนะจ๊ะเพราะในนี้มันมีปุ้ยเลยใส่เท่านี้พอเพื่อนๆ พอใส่ขี้แพะไปเสร็จแล้วเพื่อนๆก็เอาดิน ที่ถ้าใครไม่มีดินที่จะมากไว้หรืออะไรก็ไปคูดเอาตามไอ้นั่นแหละ ตามใต้ต้นไม้ตามอะไรยิ่งมีคุยไอ้เดือนยิ่งดีแต่เนี้ยป้าอ้อยก็จะใช้ดินเนี่ยในกระสอบที่ป้าอ้อยมากไว้ใช่ป่ะเพื่อนๆนี่ ป้าอ้อยก็เทลงไป พอป้าอ้อยทำให้ป้าอ้อยไว้แล้วไงจ๊ะเพื่อนๆนี่เห็นไหม นี่ดินก็จะเป็นอย่างนี้เลยนี่ มันก็เกิดจากไอ้นี้ผู้ใบไม้ผู้ที่ป้าอ้อยนั่นไหวนั่นแหละเพื่อนๆนี่มีกิ่งไม้ผุด้วยเห็นปะพอป้าอ้อยเอากิ่งไม้ผุอะ วางตรงก้นกระสอบเพื่อให้ก้นกระสอบมันตั้งได้ไม่เอียนไม่โอนไงเพื่อนๆนี่ พอได้เป็นแบบนี้ นี่เพื่อนๆดูสิเห็นไหมเนี่ยคือใบไม้ผุของป้าอ้อยนะจ๊ะ นี่เห็นไหมโอ้โหยังงามยังสวยยังดี ถ้าจะให้ดีมีขี้เถ้ามาโรยด้วยก็ดีนะจ๊ะแต่วันเนี้ยป้าอ้อยไม่มีหรอกขี้เถ้าเพื่อนๆนี่พอได้แบบนี้ปั๊บนี่ป้าอ้อยจะพาเพื่อนๆมา เดี๋ยว ขอขยับกล้องหน่อยนะจ๊ะนี่ เพื่อนๆเห็นไหมเห็นไหมอ่ะนี่ แล้วนี่ป้าอ้อยก็ จะพาเพื่อนๆมาปลูกแล้ว วางกล้องก็ฮินี่ เพื่อนๆเห็นไหมนี่นะจ๊ะ ถามว่าจะปลูกแบบไหน ปลูกเหมือนเดิมแหละเพื่อนๆจะมาปลูกแบบไหนนั่งก้น เอาเชียว ไอเอี้ยงมาเชียวนี่ ป้าอ้อยไปขุด <laughs> เพื่อนๆ ป้าอ้อยไปขุดมาอีกแล้ว เห็นเพื่อนๆชอบนี่เพื่อนๆมันคือทับทิมเม็ดใหญ่เห็นปะเพื่อนๆนี่ นี่ มีหัวมีเขี้ยวเห็นไหมเพื่อนๆย่างเยอะ มีหัวตัดสิครับใบไม่ต้องไปเสียดายป้าอ้อยบอกแล้ว แต่อันนี้ป้าอ้อยจะไม่ป้าจอมนะเพื่อนๆป้าอ้อยตัดอย่างนี้เลยแหละไม่ส้น เพราะว่าถ้าเกิดใบใหญ่ๆอ่ะเพื่อนๆป้าอ้อยส่งให้เพื่อนๆอ่ะ มันโอ้โหมันยาวแล้วมันพอมันไปทึ่งเพื่อนๆก็เรื่องไงเพื่อนๆนี่เพื่อนๆขุดสิครับ ฟังเพื่อนๆนี่ฟังไปเลยเดี๋ยวน้องก็แตกมาไหม ไม่ต้องไปวอรี่ นี่ป้าอ้อยไปขุดมาจากดินนะจ๊ะเพื่อนๆแดงวัว แดงวัวแต่เผอิญดันมีคนเอฟแล้วเพื่อนๆนี่หัว นี่เห็นไหมเคี้ยวยังเยอะอันนี้ไม่ปลูกเลยจ้ะ อันนี้ต้องเก็บไว้เข้าเพราะเข้าจองแล้ว นี่ก็คือทับทิม ทับทิมอีกเนี่ยต้นมันยาวอย่างเงี้ยให้ป่ะเพื่อนๆในกระมังนั่นแหละป้าอ้อยไปขุดมาว่าจะไม่ขุดก็ <laughs> ตัดออกเพื่อนๆเดี๋ยวให้มันแตกไหมก็จะนี่เพื่อนๆดูหัว มีหัวนะจ๊ะ เพราะว่าทับทิมป้าอ้อยหมดแหละไม่มีจำหน่ายเพื่อนๆนี่เพื่อนๆถ้าใครอยากได้ก็ทักมานี่เราก็ขุดไปอีกแหละ เราก็ใส่ใครมีกระสอบก็ใส่ในกระสอบนะจ๊ะเพื่อนๆถ้าใครไม่มีนี่ปลูกไปในนี้ ปลูกมันดำนาแหละมันปลูกอะไรสักอย่าง เว้นให้มันเนี่ย ปลูกไป แล้วนี่ป้าอ้อยก็ไปขุด มาจากนู้นอ่ะนี่ทับทิมเม็ดแดง อันนี้เม็ดแดงเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยต้นมันแก่มันโทรมหมดแล้วนี่เพื่อนๆดูหัว นี่จะเอามาจำหน่ายเพื่อนๆเพื่อนๆทำอะไรล่ะครับตัดสิครับรออะไรเพื่อนๆนี่เห็นไหม เกิดใหม่เดี๋ยวมันสั้นเราก็จะได้จำหน่ายเพื่อนๆได้ง่ายๆ นี่เราก็ขุดเพื่อนๆ ฟังไป ไม่ต้องกลัวน้องนี่เพื่อนๆดูรากดูเคี้ยวดูสะก้อนนะจ๊ะ ไม่ได้โม้นะเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆทำไปแบบนี้นะ ใครที่มีต้นมันไม่สวยต้นมันขี้ริ้วขี้เล่นี่ดูข้างป้าอ้อยนี่โอ้โหนี่ยาวนี่ทับทิมแดงนี่โอ้โหไปได้มาเยอะนู่นไปขุดที่ดินขุดที่ดินใต้ต้นมะขามเพื่อนๆเห็นป่ะ นี่ตัดเดี๋ยวพอรอแตกไหมอีกสักเดือนนี่ดูหัวนะจ๊ะป้าอ้อยไม่ได้ผ่านะไข่โอ้โหเดี๋ยวตัดรากก่อน <laughs> ให้เขาสร้างใหม่ ไข่ที่เอฟบอลป้าอ้อยนะเพื่อนๆไข่ที่เอฟบอลป้าอ้อยกรุณานี้แหละก็จะเป็นบอนเป็นนี้บอนบ้านๆบอนโบราณแล้วป้าอ้อยจะทำแบบนี้ ให้เพื่อนๆเห็นนี่ อ๋ออันนี้ช้างใบบัวเพื่อนๆช้างใบบัวก็ขายหมดแล้วเหมือนกัน ไม่มีละต้นเล็กต้นน้อยนี่เราจะต้องมาจำหน่ายให้เพื่อนๆเพื่อเพื่อนๆอย่าไปมองว่ามันเป็นบอนบ้านๆเพื่อนๆมันสวย ดูหัว นี่เราก็ปลูกไป ถ้าเราใส่กระถางแล้วไม่มีใครเอฟเราก็เลี้ยงไปให้มันใหญ่เริ่มเทิมไปนู่นเนี่ยเราไม่ต้องไปแคร์ใคร แคร์เหมือนกันแหละถ้าเพื่อนๆไม่ซื้อก็ <laughs> นี่ทับทิมชมพูเพื่อนๆ เห็นไหมอันนี้คือทับทิมชมพูนะจ๊ะเห็นไหมนี่ เราก็ดึงออกมันไม่สวยแต่ต้นนี้มันเล็กมันสั้นดีเราไม่ต้องตัดนะจ๊ะเพื่อนๆเราไม่ต้องตัดนะจ๊ะ นี่เราฟังเลยเพื่อนๆฟังไปเลยเพื่อนๆแล้วก็มาอีกนี่ก็คือช้างใบบัวนะจ๊ะเพื่อนๆช้างใบบัวเห็นไหม เพื่อนๆพอดีมีไส้เข้ามาห้าปะอ้อยอีกแล้วนี่ <laughs> เดี๋ยวข้อเวลาทำคลิปก็ในตัดไปเลยเนี่ยที่มันยาวแล้วยืดระยะตัดไหมเดี๋ยวน้องเกิดไหมใช่ไหลกว่าเดิมเพื่อนๆฟัง อันไหนรากยาวก็ตัดป้าอ้อยไม่ได้ตัดต้นนี้ลืมอีกแล้วนี่ ฟังให้มันเป็นระยะระยะไปนะเพื่อนๆนะเอานี้ช้างใบบัวเยอะ เยอะจริงๆเลยโอ้ช้างนี่เยอะที่บ้านเนี่ยวิ่งให้เกลื่อนเลยช้าง ก็บอกแล้วก็คนปลูกรูปร่างไงบอนก็งั้นแหละก็เลยนิยมช้างนะจ๊ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ยอันนี้อะไรนี่ โอ้อันนี้ทับทิมแดงกับช้างเพื่อนๆเราไม่ส้นเราตัดอย่างเดียวเพื่อนๆนี่เดี๋ยวน้องแตกใหม่ นี่เห็นไหมเราฟังไปเถอะ เดี๋ยวพอขึ้นเนี่ยจะบอกว่านี่หัวเล็กหัวน้อยมีเขี้ยวต้องน่องต้องแน่งต้องเน่งต้องน่องเห็นปากแววนี่เห็นนะ เพื่อนๆเนี่ย ใครที่บอกป้าอ้อยดินป้าอ้อยปลูกแบบไหนดินดีจังทำไว้แบบนี้แหละเพื่อนๆพอทำแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆก็ปลูกไว้ปกติอย่างนี้เลยแล้วพอต้นไม้ของเพื่อนๆอ่ะคือมันโตแล้วเช่นว่าบอนซี่หรือเพื่อนๆปลูกผักปลูกอะไรเก็บผักกินไปก่อน พอผักลาผักโสมหรือบอนซี่เนี่ยเพื่อนๆจะย้ายไปไว้ตรงอื่นน่ะเพื่อนๆก็ย้ายไปสักเดือนนึงหรือ2 เดือนน่ะเพื่อนๆสามารถเอาดินเนี่ย มาเทคว่ำแล้วก็ตากแดดไว้แล้วก็คลุกให้เข้ากันเพื่อนๆโอ้ยรับรองเนี่ยดินดีเยี่ยมเมื่อของป้าอ้อยนี่ ทับทิมแดงดูหัว อันนี้ล้างรากมาเกี้ยงตัดมาเกี้ยงจะเริ่มเทิม ปลูกไปสิคะจะรออะไร ถ้าจะให้ดีเพื่อนๆห้าขี้เท้ามาโรยด้วยนะป้าอ้อยมากิ้งลืมไม่ได้เอามานี่ทับทิมเนี่ยมันอยู่กลางแดดกลางอะไรมันจะเป็นอย่างเงี้ยต้นมันแก่นะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ตัดใบออกเราเพราะว่าบอนป้าอ้อยเลี้ยงเอาหัวไม่เน้นความสวยแต่เพื่อนๆดูหัวป้าอ้อยก่อนดูเคี้ยว เห็นไหมเดี๋ยวออกมาน้องก็จะสวยเหมือนเดิมเพื่อนๆเพื่อนๆไม่ต้องเป็นกังวลนี่เห็นไหม แล้วก็นี่ก็เหมือนกัน นี่ทับทิมชมพูจ้ะเพื่อนๆ เห็นไหม มันไม่สวยมันสั้นมันจะแล่แจ้เราตัดทิ้งนี่อันไหนที่น้องมันใบเล็กขึ้นมาเราก็ เอามันไว้ก็ได้นี่แต่ป้าอ้อยจะให้ดูหัวนี่ เพื่อนๆดูเห็นไหมดูหัว นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ฟังไป เนี่ย ฟังมันให้หมดตอนนี้แหละ เนี่ยเราป้าอ้อยจะทำหลักการแบบนี้ทางนั้นเลยจ้ะปลูกในกระสอบปลูกในตะเข่งปลูกในกระมังก็จะทำแบบนี้จ้ะคือจะเอาใบไม้รองก้นไว้ก่อน แล้วก็ ไอ้นี้นี่ก็ทับทิมชมพู นี่เราตัดทิ้ง ต้นเหล็กนี้ตัดไหมล่ะไม่ต้องตัด นี่หัวล้วนๆนะเพื่อนๆหัวนะจ๊ะ หัวนะ ไม่ใช่ใกล้กานะเพื่อนๆมันเป็นเรื่องจริง ป้าอ้อยเอามาให้ดูนี่ อันนี้ก็คือทับทิมชมพูอีกนะจ๊ะ อันนี้จะทับทิมชมพูเยอะป้าอ้อยฟังไว้ไงเพื่อนๆนี่ตัดให้หมด ใบไม่สวยไม่เป็นไรเพื่อนๆเดี๋ยวหนองขึ้นไม่สวยกว่าเดิมนี่หัว โอ้โหนี้มันจะแตกออกจากแม่มันเยอะแยะหมดเลยนี่น่องแน่งหมดเลยนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่ ฟัง อีกสัก เดือนนั่นแหละเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวป้าอ้อยก็มาย้ายลงกระถางแบบคลิปเมื่อวานแล้วเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทักป้าอ้อยมาไม่เดือนก็ครึ่งเดือนป้าอ้อยบอกไม่ได้ต้องดูรูปร่างก่อน ว่ามันขึ้นหรือยังเพราะป้าอ้อยก็ยังไม่เคยปลูกในรังโฟม นี่เราป้าอ้อยจะบอกว่า <laughs> นี่คือเงาะทอดรูปนะคงไม่ต้องไปตัดมันหรอกป้าอ้อยไปขุดมันมา นี่เห็นไหมดูหัวแล้วดูต้นมันนี่มันยุบมันกำลังแตกขึ้นมาไหมเพื่อนๆฟังเลยฟังเดี๋ยวนี้แหละ ชวบ ให้มันขึ้นมามันยากขึ้นให้มันขึ้นมา เงาะทอดรูปได้มาซ่องต้นเพื่อนๆนี่ดูแซ่ละรูป ใส่ละรู้แบบเพื่อนๆไม่ต้องโอ้ ยุงกัด โอ้ยดูสิเพื่อนๆลากมันกัดไปเลยกากมะพร้าวนี่หมดท่อน นี่เพื่อนๆเพื่อนๆดูหัว ดูหัวมันนี่ ข้อบอกอ้อยมีหัวทุกต้นนะจ๊ะจะหัวเหล็กหัวหน่อยก็มีหัวนี่ รูปร่างมันอย่างนี้แหละตัดมันระบายตัดมันไป มันโดนน้ำไงก็มันเตี้ยก็เข้า ตัดชับ นี่ ตัดไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียใจ ให้มันเกิดใหม่ฟังรอบนี้ ใครที่จะลองเงาะทอดรูปมีนะจ๊ะนี่เห็นไหม ซ่องต้น เนี่ย หมดอย่าง อุ้ย หมดเพื่อนๆเนี่ยเท่านี้เลยจ้ะเพื่อนๆนี่คือหลักการการปลูกบอนซี่เห็นปะเพื่อนๆเนี่ย ปลูกบอนซี่ทำดินทำอะไรเนี่ยปลูกในนี้แหละเพื่อนๆเนี่ยป้าอ้อยจะปลูกแบบนี้เลยเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ถามได้พอดีมีเพื่อนๆถามป้าอ้อยมาไงว่าดินในกระสอบว่าดินดีจังเลยป้าอ้อยป้าอ้อยทำแบบไหนป้าอ้อยก็ทำแบบนี้เลยจ้ะ พอเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ห้าเนี่ยใครมีกากมะพร้าวก็เอามาโรยถ้าใครไม่มีก็ห้าใบไม้มาโปะโปะโปะไว้นะเอาไอ้นี้มาลดหน่อย ขี้เถ้าหรือว่าถ่านป่นๆเอามาใส่น้อยกันความชื้นเพราะป้าอ้อยธรรมดาจะทำแบบนั้นเนี่ยเดี๋ยวพอสักเดือนครึ่งเดือนนะดินนะยุบเพื่อนๆยุบเป็นนู่นแหละครึ่งนั่นแหละเพราะใบไม้มันย้อยไงเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ใช้บอนซี่เราก็ห้าใบไม้มาเสริมว่ะ เราไม่ต้องใส่ดินเอาใบไม้แห้งๆผุๆหรือว่ามีปุ้ยมักอะไรก็มาใส่ปุ้ยมักต้องมีใบไม้นะไม่ใช่ปุ้ยมักแบบขี้วัวอะไรล้วนๆนี้ไม่เอานะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม เราต้องใส่ปุ้ยมักแบบนั้น เนี่ยวันนี้ป้าอ้อยก็พาเพื่อนๆมาดูเพราะมีเพื่อนๆถามมา ว่าดินนะปลูกยังไงป้าอ้อยใช้แบบไหนนั่นแหละพอเพื่อนๆเลี้ยงไปได้สัก2 เดือน3 เดือนหรือว่ายังไงก็ช่างเพื่อนๆก็ควักไอ้พวกเนี้ยเอาไปใช้ไปใส่กระถางถ้าใครไม่ใส่ ก็ใส่ไว้อย่างนี้แหละล้างไอ้นี้พอดีลุงท่าป้าเลยลืมเลย เพื่อนๆก็ปล่อยมาอย่างนี้แหละให้มันซ่วยขึ้นไปถ้าใครอยากจะใส่กระถางก็ไปใส่เพื่อนๆเนี่ยลังโฟมเนี่ยมีประโยชน์ แล้วถ้าเกิดใครที่ปลูกผักพวกหัวหอมพริกมะกรูดมะนาวมะนาวปลูกไม่ได้มะกรูดไม่ได้หัวหอมพริกผักสวนครัวเราปลูกในนี้ก็ได้เพื่อนๆพอถึงเวลามันโทรมเพื่อนๆก็เอาดินในนี้แล้วมาใช้แต่ก้อนใช้ว่าอ้อยบอกแล้วให้ตากแดดแล้วก็คลุกขี้เถ้าไหม ใส่ถ่านลงไปไหมใส่ปุ๋ยคอกแบบที่ป้าอ้อยหมักใหม่แบบนั้นก็ได้แล้วก็จะมีสารอาหารเพิ่มเข้ามาอีกดินเนี่ยไม่ต้องเอาไปทิ้งใช้ได้ตลอดเอาเราเอามาหมุนเวียนเอานะจ๊ะเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนๆเอ้ยเดี๋ยวป้าอ้อยกราบขอโทษกราบงามๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับ มีลูกค้าส่งรูปมาให้ดู ด้วยความว่าป้าอ้อยไม่รู้นี่แหละอยากจะแถมของเพื่อนๆไป ก็คือว่า หมด เขาก็ยังว่าเขาสร้างต้นไม้ต้นเดียวแต่มันก็มีราคาไงเพื่อนๆป้าอ้อยก็ด้วยความว่าเนาะอยากแถมกับแถมปุ้ยอะชุดเนี้ยใครที่ได้ปุ้ยไปอะป้าอ้อยจะใส่ทุ่งไปเท่าๆกันทุกคนแหละป้าอ้อยก็ใส่ไปในโคนต้นใส่ไปในนั้นอะในกล้องต้นไม้พอแพ็คไปเป็นซุ่งๆใช่ปะ ใส่ไปอะตอนนี้ยังว่าฮี่คนส่งอะเขาคงเวี้ยงไปเวี้ยง <laughs> เวี้ยงไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ไปฟัดกับนั่นแหละต้นไม้น่ะ หมดเลยเพื่อนๆเอ้ยต้นไม้ของ ลูกค้าป้าอ้อยที่ได้รับไปไม่เหลือชิ้นดีเลยเพื่อนๆป้าอ้อยกราบขอโทษจริงๆกราบขอโทษงามๆเลยเพื่อนๆป้าอ้อยคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะจ๊ะ เพื่อนแล้วก็ลูกค้าก็แบบใจดีป้าอ้อยก็จะชดใช้ให้ลูกค้าบอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากๆจริงๆนะจ๊ะแต่ป้าอ้อยก็ เดี๋ยวจะส่งต้นไม้ไปชดเชยให้จ้ะเพื่อนๆป้าอ้อยขอโทษจริงๆแล้วก็คุณป้าจำเนียนถ้าดูคลิปนี้อยู่อะคุณป้าจำเนียนอีกคนนึงนะพอสร้างมานึ่งต้นแล้วป้าอ้อยใส่ปุ้ยแถมให้ไปไหมคุณป้าเป็นยังไงบ้างอะต้นไม้อะ ป้าอ้อยเอ๊ะของคุณป้าจำเนียนได้แถมไปหรือเปล่านั่นแหละป้าอ้อยก็โอ้โหเป็นห่วงมากเลย โอ้โหแบบว่าด้วยความยากแถมอะ <laughs> ของแถมคือต้นบอนมันไม่มีจะแถมให้แล้วไงจ๊ะก็เลยอยากจะแถมปุ้ยให้ไปใช้ป้าอ้อยขอโทษจริงๆ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เจตนาอะไรเลยแล้วเพื่อนๆใครที่โทรหาป้าอ้อยแล้วไม่ติดไม่อะไรไม่ใช่อะไรหรอกบางทีป้าอ้อยอัดคลิปอยู่มันไม่ได้ยินมันไม่รู้เรื่อง <laughs> บางทีโทรศัพท์มันนั่นมันอาจจะเด้งออกอะจ๊ะถ้ายังไงรบกวน add ไลน์ป้าอ้อยมาหรือโทรซ้ำมาไม่นะโหป้าอ้อยอยากขายไม่ใช่อะไรอยากขายทุกคนเลยเพื่อนๆเพื่อนๆเพื่อนๆโทรหาป้าอ้อยไม่นะจ๊ะป้าอ้อยยินดีรับทุกคนป้าอ้อยไม่ได้อะไรหรอกบางทีโทรศัพท์ป้าอ้อยมันก็ยังว้าแหละ ก็โทรศัพท์มันแก้เดี๋ยวด้วยคนก็แก้โทรศัพท์ก็เก้าเพื่อนๆเห็นใจนะจ๊ะ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มาคุยกับเพื่อนๆแค่นี้แล้วก็ขอโทษลูกค้าทุกคนจริงๆนะจ๊ะไม่ทุกคนเรามียุคคนนึงจ้ะมียุคคนนึงและอีกคนนึงอ่ะน้องสร้างเงาะทอดรูปคือใบเรื่องเฮ้อเลยเพื่อนๆนั่นแหละ ป้าอ้อยก็เอะใจอะไรใบมันเรื่องเพราะป้าอ้อยไม่รู้จริงๆเพราะว่ามันเป็นข้องแบบยายไงที่ป้าอ้อยโฆษณาค่ายวันนั้นนะค่ายให้ยายป้าอ้อยก็เลยไม่รู้สาเหตุน่าจะเป็นที่ว่าต้นมันก็คงจะแก้นะใบมันไม่สวยเพราะว่าถ้าเป็นข้องป้าอ้อยนะมันสวยไงเพื่อนๆมันไม่เป็นอะไรเพราะว่าป้าอ้อยทำอยู่ป้าอ้อยรู้นะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอ้อยจะส่งต้นเงาะ ส่งไปให้น้องคนนี้นะจ๊ะรอน้อยรอน้อยจะส่งให้วันจันทร์นะส่งชดเชยไปให้เพราะมันไม่สวยเรายอมรับจะอย่างนี้ไม่เป็นไรขอโทษจริงๆอันนี้คือที่พี่พลาดมีอยู่ซ่องเจ้าซ่องหลาย ขอโทษจริงๆจ้ะไม่ต้องห่วง แล้วเนี่ยเพื่อนๆถ้าเราปลูกในดินแบบนี้ไม่มีจานล่อแบบนี้นะจ๊ะหรือปลูกในดินหรือไงเนี่ยเพื่อนๆดูหัวเนี่ยปลูกเอาไปฟังไว้แค่2 เดือนเองมั้งจากอันนั้นเนี่ยดูทีเนี้ยที่ว่าซื้อมาโอ้โห นั่นแหละต้นถั่วงอกเนี่ย ป้าอ้อยก็ไปปลูกในกระถางก็ไม่โตอะไรก็โตไม่โตไปลงดินเพราะบอนซี่บางอย่างป้าอ้อยสังเกตนะเป็นบอนซี่พวกเนี้ยปลูกในกระถางไม่ค่อยโตแต่ถ้ามาอยู่ในกระสอบในยังอะไรกว้างๆเนี่ยโตไวนะจ๊ะเพื่อนๆแถมหัวดีด้วย ถ้าเกิดใครจะปลูกบอนซี่ให้ได้หัวแนะนำให้ปลูกกับดินนะจ๊ะ หรือว่าปลูกใส่กระถางเนี่ยระหว่างกับพื้นดินพื้นอะไรอย่างนี้เลยไม่ต้องมีจานรองน้ำนะจ๊ะน้องจะให้กำเนิดเกิดหัว ย่างไวเลยจ้ะเพื่อนๆ2 เดือนมีหัวแล้วขนาดนี้2 เดือนขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆนี่2 เดือน2 เดือน แดงจะแปะจะแป้ดีด้วยเห็นไหมเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแค่นี้นะจ๊ะ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็เพื่อนๆคนไหนก็ที่รวยก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปที่จนก็ขอให้ร่ำให้รวยคิดเงินก็ขอให้ได้เงินคิดทองขอให้ได้ทองขอให้เพื่อนๆมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงนะจ๊ะ ใครที่ท้อวันนี้ก็ท้อซะนะพรุ่งนี้ทิ้งมันไปพรุ่งนี้สนุกต่อนะจ๊ะ แล้วก็ถ้าป้าอ้อยพูดผิดพลังพลาดประการใดหรือว่าต้นไม้ของป้าอ้อยมันผิดพลาดไปป้าอ้อยก็ขอโทษจากใจด้วยแต่ต้นไม้ป้าอ้อยนั้นไม่ผิดหรอก <laughs> ผิดที่ มือป้าอ้อยนี่แหละแหมอยากจะแท้มันนะ เอาไปใส่มันคงฟัดจะจุ๊ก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 วิ่งกันไปวิ่งกันมาทุ่งปุ้ยมดกิ่งมะขวานมดกันเพื่อนๆโอ้ช้ำใจหัวอกจังเลยป้าอ้อยขอบคุณมากนะจ๊ะแล้วก็ขอโทษจากใจจริงๆจ้ะ วันนี้ป้าอ้อยก็ขอจบคลิปแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า